นะคะเข้มข้นเลยแล้วก็มีขิงมีลูกซัดแล้วก็มีวิตามินต่างๆ13ชนิดค่ะซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดในการช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพเพิ่มปริมาณของน้ำนมด้วยค่ะ
กินแล้วเผ็ดร้อนนะ
ก็ อะไรนะคะ
กินแล้วมีความเผ็ด
มัน
ใช่มันดู
ร้อนนะ
ทำไม
แบบว่าร้อนเผา
อ๋อ
ร้อนเผา
ถูกต้องค่ะเพราะว่าอันนี้โมใช้ขิงก็คือแบบใช้ขิงดำขิงทองซึ่งเป็นแบบราชาราชินีของขิงเลยคือมันจะมีความเผ็ดร้อนมากกว่าขิงปกติแบบถึง3เท่าแล้วเรื่องของแบบสรรพคุณทางยาอะไรเงี้ยเขาจะมีมากกว่าขิงปกติถึง5เท่าราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าเราเอามาใส่ในตัวมูติโกนี้ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็มูติโกแบบซองหนึ่งเนี่ยก็คือแบบมีค่าเท่ากับ
อืม
ผงหัวปี2ลูกเลยสกัดมา แบบ
ช่วยยังไง
คือในซองหนึ่งอัดแน่นมากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้พวก หัวปลีพวกขิงพวกลูกซัดอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับการบำรุงน้ำนมแม่
อืม
คือแม่ๆหลายๆท่านน่าจะรู้ดีคืออย่างตัวโมเองอะก่อนหน้านี้ตอนท้องน้องมารินค่ะ ก็คือจะต้องกินอาหารเหล่านี้
หลายๆอย่าง
พวกอะไรนะ
ปรี
ปี
ใช่แกงเลียงแล้วก็ผัดขิง
อะไรนะเออ
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยก็คือกินวนอยู่เนี่ย
อ่า
2-3 เมนูเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่มันแบบ
จบครบ
จบครบง่ายกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นก็ทานจนแบบ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยได้คิดค้นแบบเหมือนไปคุยกับ นักโภชนาการแล้วก็ R&D ค่ะในการช่วยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมอะไรก็ได้ที่แบบว่าให้คุณแม่เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นเรื่องของน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตัวโมเองรู้สึกว่าเรื่องน้ำนมมันเป็นเรื่องเป็น big deal มากสำหรับแม่มือใหม่ในการที่จะต้องรับมือเรื่องของแบบน้ำนมไม่พอหรือว่าการจะต้องปั๊มนมทุก3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือมันค่อนข้างจะสำหรับตัวโมมันแอบ suffer นิดนึงเหมือนกันโมก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันมีอะไรที่มันมาตอบโจทย์ตรงนี้ทำให้ตรงนี้มันง่ายขึ้นแล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นแม่จะได้มีเวลาไปเลี้ยงดูลูกได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนม
อืม
เรียกว่าธุรกิจนี้ได้มาจากเพราะประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ล้วน
ประสบการณ์ตรง
เลย
ประสบการณ์ล้วนค่ะใช่ <laughs> ก็คือได้มาจากลูกเนี่ยแหละค่ะลูกก็เหมือนเป็น เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน inspire หรอในการที่
แรงบันดาลใจ
ให้เราอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อันนี้ขึ้นมาจากน้องมารินคนแรกเพื่อที่จะเอามาช่วยในการมีน้ำนมเยอะๆให้กับลูกคนที่2ก็คือน้องมาคินค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดใครสนใจยังไงได้บ้างคะ
ฝากเลยค่ะ ซื้อขายตรงไหนยังไง
เออ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้กับทางตัวแทนนะคะหรือว่าลองเข้าไปดูใน
บ้าง
Instagram ของ Motigo ก็ได้ค่ะ
อื
อ่ะ
ม
ค่ะอ่ะ
ขออนุญาต
ถามเลย
ขออนุญาตถามอ่ะถามเลยเซอร์ไพรส์
อัปเดตเออเรื่อง
ค่ะ
เมื่อวาน
ไปอยู่ใน
เมื่อวานค่ะ
ใช
เรื่องราว
ในโมเมนต์สำคัญของเพื่อน
่โอ
เอ้
รัก
ย
อ
คือถ้านับตั้งแต่ วันที่เรารู้เรื่องเลยอ่ะก็คือคุณประไน เท็กซ์มาหามิวว่า
ค่ะ
มิวศุกร์นี้ว่างไหม
อืม
ซึ่งก็เป็นประมาณแบบต้นอาทิตย์แล้ว เชื่อป่าวว่าคือเห็นแค่ message นั้นอะรู้
รู้เลย
คิดเลยเห
เลย
รู้เลยเหรอ
รอ
อุ้ย
แอบแบบ
จะเริ่มแรง
แน่ๆเลย
เออเออ
ขนาด
แน่ๆ
เออ
นั้นเหรอ
เลย
เออเออ
แล้วก็แบบทำไมหรอว่างอะไรเงี้ย
ว่างทันทีเลย
ว่างคือแบบไม่รู้มันแบบมันเหมือนมันมีเซนส์อะไรบางอย่างคือเรารู้สึกว่าเขาพร้อมมากแล้วทั้งคู่อะค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาที่มันสมควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบแค่แบบเห็น
เออ อ่า อืม
message ปาไหนแค่นั้นอะ รู้เลย
เออ
แล้วก็ใช่จริง ๆ ด้วย
ซึ่งเราเป็นแม่งานใช่ไหมคะหรือยังไง
หมายถึงว่าแล้วเขา
อย่าเรียกว่าแม่งานเลยปาไหนนี่แหละค่ะ เป็นพ่องานแบบ
อ่า
คือเขาทำทุกอย่างคือเพิ่งเห็นในมุมแบบโรแมนติกของปาไน
อืม
ก็เมื่อวานนี่แหละคือทุกอย่างที่เขาคิดอะไรทุกอย่างมีความหมายหมดเลยอาจจะต้องให้เขามาเล่าเอง
อืม
คือเขาเตรียมกับเราไว้หมดเลยเตรียมกับเราไว้ไหมหรือว่าไม่ได้บอกอะไรเลย
เออ
ไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะ
ก็คือให้ไป
แล้ว
ไม่
เฉย
อ๋อจับกินไว้จับกินได้เฉยแต่ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เรา
ใช่ก็คือแค่รู้ว่าวันที่ก็คือเมื่อวานวันศุกร์ค่ะรู้แค่ว่าวันศุกร์เมื่อวานต้องเอาตัวไปที
อ่า
่
อืมอืม
นั่น แค่นั้นเลยค่ะ
ต้องทำตัวให้ว่าง
แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยแบบสักอย่างเลยค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างโมเมนต์เมื่อวาน
อืม
moment วัน
เป็นยังไงบ้าง
เออเล่า
เมื่อ
แต้ว
นิดนึง
วานอ่ะ
ว่าไงแต้วน้ำตาไหลอะไรอย่าง
เล่านิดนึง
ก็คือด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลยเราก็ไปถึงแล้วก็เห็นแบบเหมือนเป็นทีมงาน
เงี้ย
เยอะมากเลยตรงนั้นอ่ะก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาขอกันหรือยังหรือเขายังไม่ขออะไรเงี้ยก็เอาให้คนขับรถขับเลยไปแล้วก็ เปิดกระจกรถแล้วก็เอากล้องตั้งแล้วก็ซูมผ่านกล้องไม่ได้จะส่องดูว่า
เออ
มันเห็นอะไรไหมเพราะมันแบบมันไกลมากตาเราอะมองไม่เห็นเราต้องเหมือนแบบใช้มือถือซูมเอาอะไร
อืมอืม
เออ
เงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้ทำยังไงอะคือไม่รู้อะไรแล้วก็เลยแบบเหมือนคุยกับเพื่อนของคุณปาไหน ว่าเนี่ยถึงแล้วต้องยังไงต่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาเขาขอเสร็จแล้ว คือเขาไปขอส่วนตัว
อ๋อ
ของเขาเองที่บ้าน ของเขาอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
ก็คือ
เขาอยากจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
โมเมนต์กันสอง
โมเมนต์
moment
moment
สอง
คน
กันสองคน
คนอ่
แสดง
แล้วเราก็มา
า
ว่าเพื่อน
เป็นแบบเซอร์ไพรส์อีกต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตามไป
เออ
ส่วนคลิปนั้นต้อง
คำแรกที่เราไปบอกเขาไปคุยกับเขาว่าไงบ้าง
ขอแต้วดู
กับเพื่อน
เราเหรอน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
แบบเหมือนมิวรู้ว่าแบบ มันใช่แล้วว่าคือเรารู้สึกว่าตัวเขาเองเขาพร้อมมากแล้วมันก็คือ มันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วในมุมเพื่อนอ่ะคิดไหมว่าแบบเฮ้ยวันนั้นมันจะ
แล้วก็
เอาจริง
มาไวขนาดนั้น
แต้วคิดไหมคะว่าวันเมื่อวานจะมี
พี่แต้วเมื่อวานมายังแบบมึนอยู่เลย
เออเหมือนอยู่บ้านอะเอา
ชุด
เออ
ดีๆชุดอยู่บ้านมาก
แบบว่าปิกนิกเวอร์
พี่แต้วคือไม่รู้แบบไม่รู้เลยค่ะ
เออ
อืม
ไม่รู้เลยค่ะแล้วเขาก็มาคือเขาตอนที่มิวเจอพี่แต้วคือหลังจากที่ขอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็เดินมาที่มาจัดดินเนอร์ค่ะ
อืม
พี่แต้วก็ยังแบบเหมือนยังแบบ ยังงงอะยังงงเหมือนแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้น เร็วแล้วเขาก็เหมือนไม่ได้ตั้งตัวเลยจริงๆค่ะ
ตอนเจอแต้วเป็นยังไงบ้างแบบที่เจอแต้วเสร็จหมดแล้ว
ก็พี่แต้วก็มาแบบเหมือนบอกว่านี่ยังแบบยังงงอยู่เลยยังเอ๊ะสรุปเมื่อกี้
ยังไงนะ
เกิดขึ้นแล้วหรือยังหรือว่ามันจริงแล้วใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยัง
ครับ
ตั้งเขาเรียกว่าตั้งหลักไม่ถูก
ตัว
เออเออ
แล้วมาถึงก็มาเจอแบบเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งก็คือแบบมีเพื่อนๆมากันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจเพราะมันอยู่ตั้ง
มาครบอืม
สระบุรีอะค่ะ
อ
คือไปื
ไปไกลมาก
ม
ปิกนิกคือไปขอแต่ว่า moment นั้นคืนนั้นต้องไปขอแต้วดูเองใช่ไหมที่เขาขอกัน
ใช่ค่ะ หนูก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะพี่แต้วก็ไม่เห็นก็คือเหมือนเขาก็จะมีทีมกล้องของเขา
ทีมงาน
ได้บอกอะไรกับเพื่อนบ้าง
เราก็อยากดูเหมือนกันเราก็แบบมีไหมไม่มีเขาไม่มีให้ดูยังไม่มีให้ดูแต่ต้องรอดู
ได้บอกอะไรกับเพื่อนบ้างเมื่อวานพอได้ เพื่อน
อะไรนะคะ
แสดงความนอกจากแสดง
เพื่อน
ได้บอก
ความยิน
ได้
ไหมครับ
ดีละเออ
เห็นเพื่อนเพื่อนมาโชว์แหวนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งเป็นฝั่ง congrats ยังไง congrats ยังไงบ้าง
เออ
ก็โมก็โหนมองหน้าเขาแล้วก็แบบน้ำตาแบบโมก็แบบเหมือนคุยกับพี่แต้วว่าแบบ เมลดีใจกับเขาแบบ มากๆอะเมลรู้ว่าเขาแบบพร้อมแล้วอะ
อืม
แล้วมัน ก็คู่ควรกับเขาที่เขาจะต้องได้รับสิ่งนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาก็คบกับนายมาตั้ง4 ปีอะไรอย่าง
4 ปีแล้ว
อืม
เงี้ยค่ะ
ได้มีกับคงกันภาษาเพื่อนสาวไหมครับว่าเอ้ยงานแต่งยังไงหรืออะไรอย่างนี้เลยไหมในวันนั้นนะ
เราเห็น
ยังค่ะก็มีพี่แมทที่แบบเพิ่งเป็นกำลังจะเป็นเจ้าสาว
เห็นไหนเออ
อ่า
นางก็ยังกำลังอินอยู่ไงเพราะว่านางก็เพิ่งเหมือนเพิ่งโดนขอมาอะไร
อ่า อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็แบบเหมือนคือเข้าใจความรู้สึกพี่แต้วมากๆเพราะว่าเพิ่งโดนขอมาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
เออ
ร้องไห้กันกอดคอกันสองคน
เออ
แต่คืนก่อนมีเห็นไนท์ของแมทก่อน
เรา
ใช่
แล้วก็มาขอแต้ว
ใช่แล้ววันเจอพี่แต้วนั้นก็คือแบบต้องพยายามแบบปกติมากๆใช่ก็คือไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยแบบ
อ๋อแล้วคลิปกู
แต่คือ
ไม่พูดเลย
คุณเป็นในเขาย้ำไหมว่าเอ๊ะไม่ต้องบอกแต้วนะอะไรเงี้ย
เขาก็ไม่ได้บอกค่ะแต่เราก็รู้แหละว่า
เรารู้อยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้พูด้เลย
พอจะรู้ได
ห้ามพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนแม็กบอกว่าเขาคันปากเหมือนเขารู้ว่ามันหลุดนิดนึงเลย
โอ๊ยเราก็คันมาก
คันปาก
เออ
เรา
คือตั้งแต่วันที่ไป
ก็คันมากเหมือนกันแบบเราจะบอกใครได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ
บอกได้แค่สามีแล้วก็มีแบบ
อืม อ่ะ
เออ
มีบอกคุณแม่ตอนจะไปนิดนึงเพราะว่าต้องพาลูกไปฝากไว้ที่บ้านคุณยายไงเพราะเราต้องเดินทางไปสระบุรีก็เลย
เออ
เนี่ยเล่าให้คุณแม่ฟัง
เราเห็นความรักของคู่นี้เป็นไงบ้าง4 ปีที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้างคู่นี้
คือเขาอะสวีทหวานกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามัน แค่เหมือนยังไม่เจอจังหวะที่แบบใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะวันแล้วมิวเท่าที่มิวคุยกับนายเหมือนเขาก็คิดมาแบบสักพักใหญ่แล้วเพียงแต่ว่าเขาก็ยังแบบเอ๊ะจะไปต่างประเทศหรือจะไปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็มาลงที่นี่ซึ่งเขาก็มีเหตุผลของเขาก็เดี๋ยวจะต้องสัมภาษณ์เขาเองเขาทุกอย่างเขาแบบคิดมาหมดเลยค่ะ
อืม อืม
อย่างนี้เพื่อนเจ้าสาวทั้งงานแมททั้งงานแต้ว
พร้อมนะคะ
ยัง
พร้อมหมุนเราพร้อมมาก
เออ
เออ
พร้อมมากดีใจอ่ะแบบ รัวๆเลยตัดชุดกันไม่ทันเลยอ่ะ
เออ
ต้อง train เพื่อนๆไหม
เออ
ความพร้อมที่จะเป็น แม่ศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ส่งอุทิโกไปให้เลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
มิวว่าทุกคนไอ้ยมิวว่าเพื่อนๆมิวเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เมื่อวานก็ยังคุยกับเขาอยู่เลยว่าจริงๆแล้วแต่งงานนะไม่ใช่จุดจบของชีวิตคู่แค่เริ่มต้นเองนะจ๊ะ
อันนี้เตือนหรือว่า
เอออันนี้บอกหรือขู่
บอกหรือขู่
อันนี้บอกหรือขู่
บอกเล่าประสบการณ์บอกเล่า
เออ
บอกเล่าประสบการณ์
ประสบการณ์
อ๋อ
ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะแบบเนี่ยการที่มีแบบ proposal ขอแต่งงานเนี่ย มันเป็นแค่แบบการเริ่มต้นเองนะอะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
อืม
มันแบบมันมีอีก
ค่ะ
หลาย journey ที่จะต้องเจอ
แล้ว ค่ะอย่างนี้ยังไงนะแต้วไปงานแมทก่อนแล้วแมทก็มางานแต้วอย่างเงี้ยเหรอมันจะเป็นยกขยงกันไปอย่างนี้สองฝั่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็จะอย่างนี้แหละค่ะ แต่อย่างงานพี่แต่เขาน่าจะยังไม่ได้รู้ว่าจะจัดเมื่อไหร่ค่ะ
เออ
เพราะว่ามัน
อืม
แต่ว่าแมทน่าจะก่อน
ของพี่แมทน่าจะก่อนค่ะ
คนที่เหลือในแก๊งยังมีบ่นๆไหมครับว่าเอ้ยอิจฉา
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกเขาก็ยังไม่ถึงเวลา
เนาะก็ยินดีหมด
จริงๆรู้สึกไงที่แบบเพื่อนขายออกติดๆกันเลย
ใช่โอ้
ก็ดีใจนะคือ
เป็นเพื่อนสาวเรากรีดเนาะ
ใช่คือเหมือนเราก็รู้ว่า ใคร แบบ เป็นยังไงเรื่องของคู่ตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บางทีเราก็ดูแล้วคู่นี้แบบ เราว่ามันถึงเวลาแล้วมันเหมาะสมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้รับอะค่ะ
เรากับพี่เซนก็เลยน้องคนที่สามแน่นอน
ตอนนี้ยังเหลือใครอีกนะ
ว้ายไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันอย่
ไม่เกี่ยวกัน
เออแต่แซว
าง
ยังเหลือใครอีกนะในกลุ่ม
เหลือใคร
เดี๋ยวมี
เหลือมีน
มีนปะ
เหลือมิ้นกับใช่
มี
เอ
เตย
อ่ารีบเร่งไหมคะสองคนนั้นให้ตามมา
อ
โอ้ยไม่เร่งหรอกยิ่งน้องมินนี่คือแบบชิลมาก ใช่ค่ะ อย่างน้องมินเขาก็ยังอยากทำงานส่วนเต้ยก็ยังอยากทำงานอยู่
ได้ก็
ส่วนเต้ยก็อะไรแม่
ตามหา
เต้ยก็
ส่งกำลังใจให้
ตามหา
ใช่แล้วก็ส่งกำลังใจให้เขาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับเอง
เขาก็จีบเยอะอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ต้องเร่งเลยเรื่องแบบเนี้ย เดี๋ยวมันถึงเวลา
เออเป็นจังหวะ
เออ
มันมา
เวลา
แต่มิว
เอง
เนาะ
ไม่มีน้องคนที่สามเลยเนาะ
ไม่แล้วค่ะ
บ๊ายบายแล้วเหรอ
เออ
พักยาวแล้วเหรอ
คิดว่านะคะ
แบบว่า
คิดว่าแบบสัก
คิดว่า
80-90%ก็คือแบบน่าจะจบแล้วค่ะ
แต่เห็นแบบพี่
เออ
อ่า
เซนค่ะก็แบบว่า
ตอนแรกก็ยังมีแบบว่า เอ๊ะหรือจะมีสามคนดี แต่ว่าพอตอนนี้มีสองคนก็รู้สึกว่า
อืม
คับไม้คับมือมากแล้ว
คุณสามีมีเกลี้ยกล่อม
แต่ถ้ามีอีกเลี้ยงง่ายแล้วนะ
มันเต็มมือ
ไหมล่ะ
ถามนี้นะ
มัน
อะไรนะคะ
ถ้ามีอีกเลี้ยงง่ายแล้วนะ
เต็มมือ
เรียนง่ายค่ะ
ใช่
เออ
มี
เออ
แต่ตอนนี้แบ่งเวลาไม่ถูกแล้วแบบ
ไหมมี
เออ
คนนี้ก็ต้องการเรา คนนี้ก็ต้องการเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะต้องเดี๋ยวลองดูอีกนิดนึงรอแบบเขาเริ่มโตขึ้นอีกนิด
เออ
อ่า
นึงอะไรเงี้ย
แล้วคุณสามีเห็นด้วยไหมว่าแค่สองคนพอแล้ว
เห็นด้วย
อ๋อ
อ่า
อ่า
ตอนแรกเนี่ย คุณสามีก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีว่าเผื่ออยากจะมีสามพอมีสองเท่านั้นแหละ
อ่า
พี่ว่าสองแหละพอแล้ว
เพราะเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
โห เออ
เขาก็ต้องเลี้ยงเหมือนกันเนาะ
เขาก็ต้องช่วยเราไงเขาก็จะรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยเวลามันอยู่ในบ้านอะ
เออ เออ เออ
ความชุลมุนสองคนนะคะ
แต่ถ้ามาปลายปีสัมภาษณ์ใหม่พี่น้อง
สัมภาษณ์ใหม่ ก็ว่าจะไม่แล้วนะคะ แต่ว่าน้องมาเลย
เออ
เราลุ้นนะเราลุ้นเราลุ้น
รอลุ้นนะ
อุ้ย
ไม่หรอก
แต่คนก็คิดถึงมิวเนาะแต่ว่า
ไม่
อะไรนะคะ
ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงลูกเต็มเต็มเวลาเนาะ
แม่ full time ป่ะ
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
อะ
เอ้ย
มีติดต่อมาไหมมีติดต่อมา
ไม่ติดต่อมาอยู่เรื่อยๆค่ะก็มีพูดคุยไว้บ้างเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าเราจะ
เออ
ให้เวลากับลูกตอนที่เขายังเด็กอะเนาะ
อ่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราก็เหมือนเราก็เรื่องนมเราก็ มี
อืม
อ่า
สต็อกให้เขาแล้วอะไรเงี้ยก็
ว่าทำ
อีกว่าอีกไม่นานเราก็จะกลับมา
อืม
โอ้ย
อ่
แล
แสดงว่าเวลาดู
ารอ้เลย
ว
บนทีวีแล้วก็คิดถึงอยาก
เป็นหนังผีอีกเรื่อง
คิดถึงตลอดเลยคือเวลาเราดูหนังหรือดูละครอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบ บทแบบนี้เราน่าจะ
เล่นได้นะ
อยาก
เออเออ
เล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะ
อืม
มีโมเมนต์แบบนี้เข้ามาก็เลยคิดว่า อีกไม่นานก็จะต้องกลับไป
ได้เป็น ปีหน้า
ปีหน้าเหรอ
ปีหน้าไหมคะมีลุ้นไหม
หนังผีอีกเรื่องไปละ
ก็ไม่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไป
พอหรือเปล่า
ตรงไหน
ลงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะต้อง สักเรื่องเร็วๆนี้ใช่ค่ะ
สักเรื่อง
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมิว
ขอบคุณค่ะ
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 อะไรลูก